สวัสดีครับ ผมแอดธรรมาธิปไตย ผู้มาอาสา นะครับ เป็นผู้นำ ก้าวหน้าสูงสุด ของครอบครัวไทย นะครับ เพราะที่นี่จะ ยกระดับครอบครัวไทยเป็น ครอบครัวไทยมหาอำนาจ โดย ประกาศใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะครับ เพื่อที่จะ ทำการ ปกครองประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง ไม่ใช้บริการตัวแทนที่เป็นสส พรรคการเมืองกันอีกต่อไปแล้ว นะครับ ประกาศสิ้นสุดจบยุคจบสมัย เพราะ เราเข้าสู่ยุค สกาวิไล นั่นหมายว่าเป็นยุค ที่จะได้ของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาว ใหม่สุขสกาวิไลก็คือ ข้ามพ้นยุคสมัยกันทิ้งยุคเก่า เป็นอดีต แล้วข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นยุคใหม่ที่ประเทศไทย จะเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง นะครับ เรา ข้ามหรือออกหรือเข้าสู่ ดินแดนหรืออาณาจักรหรือยุคสมัย ที่จะได้พบประเทศไทยตัวจริง ปัจจุบันนี้เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมนะ มาถึงเก้าสิบปีโดยเราไม่รู้ตัว และเราก็แยกถูกแยกผิดไม่เป็น นั่น คือ เรื่องราวที่เรา ต้องรับรู้รับทราบแล้วก็ ต้องเลือกใหม่เมื่อรับรู้รับทราบแล้วก็ต้องเลือกใหม่ เพราะของเก่าที่เราอยู่เนี่ยมัน แท้จริงคือประเทศไทยตัวปลอมนะ รายละเอียดไปดูข้างในว่าทำไมจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรารู้เป็นประเทศไทยตัวปลอม รู้โดยโดยการดูคลิปวิดีโอที่ผม ทำขึ้นมานะครับท่านดูไปหลายๆคลิปแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบัน โสดาบันธรรมาธิปไตยนะฮะ เมื่อเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วท่านก็จะ สมัคร เป็นสี่ภูมิพลเพื่อจะได้ตำแหน่งในระบบระบอบใหม่ที่เป็นประเทศไทยตัวจริง นะฮะ ตำแหน่งใหม่เนี่ยจะมีสี่ตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่งคือรัฐบาลเฉพาะกาล ตำแหน่งที่สองเป็นเจ้าหน้าที่ประจำตำบลเลยนะฮะ จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ ต่างประเทศ นะครับ ส่วน ตำแหน่งที่สองก็คือเป็น ประมุขฝ่ายปกครองเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เมื่อสมัครเป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเลือกตั้ง ไม่จำเป็นเลยที่ต้องมีสสมีสวมีพรรคการเมือง ไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้วนะเพราะประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปเลย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนเป็นนะ นะ ทีนี้ ตำแหน่งที่สามก็คือเป็นทหารไซเบอร์ หนึ่งล้านนายเป็นทหารของ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองไม่ใช่ทหารกองทัพไทยนะฮะทหารของ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ นี่คือเรื่องใหม่ ที่ประเทศไทยใช้ว่า ต้องเดินไปเป็นเพราะมีลิขิต มีลิขิตต้องไปเป็น ลิขิตนี่เขาบอกชัดเจน ว่าทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่นั่นคือยุคสกาวิไล ไม่ได้ของใหม่แล้วของใหม่เนี่ยมันจะปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายประเทศ เปลี่ยนหน้าตาประเทศใหม่เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนประเทศเก่าไปสู่ประเทศใหม่เนี่ยต้องผ่าน สกาวิไลก่อน เมื่อสกาวิไลเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจะเรียกยุคศรีวิไลนั่นแหละครับเป็นประเทศไทยศรีวิไล นะ เมื่อศรีวิไล ได้ปกครองไปแล้วเกิดขึ้นจริงแล้ว สามารถเรียกได้ว่า civilization ได้นะ เอาละก่อนที่จะไปมาเริ่มต้นเป็นสกาวิไลนั้นมันก็จะต้อง อ่าเรียนรู้อ่ะต้องใช้การเรียนรู้ นะฮะการเรียนรู้จะทำให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรเมื่อเป็นโสดาบันธรรมไตรก็สมัครมาสี่สี่ภูมิพล สี่ภูมิพลนี้ก็จะเป็น ชื่อก็บอกอยู่แล้วสี่ภูมิพลกำลังของแผ่นดินก็จะเป็นกำลังขับเคลื่อนประเทศจากยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง ก็เข้าสู่ยุคใหม่ เป็นตัวประเทศไทยสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ ขึ้นมาบนเวทีโลกนั่นเองนั่นคือ เส้นทางที่ต้องเดินไปเป็นและเส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทาง Roadmap สองนั่นเองนะ เส้นทาง Roadmap สอง ต้องมีต้องเกิดแล้วต้องเดินอย่างเหมือนอย่างที่ผมเดินนี่แหละครับ <coughs> เมื่อเดินก็จะต้องไปสู่เป้าหมายนะครับ เรามีเป้าหมายที่ต้องเดินไปเป็น อยู่แล้วนะใน Roadmap สองนะเป้าหมายก็คือไปเป็น ชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ เรื่องราวแบบนี้ ถือว่าเป็นอัตตาตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงนะครับ เป็นอัตตาตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงนะครับ ที่ท่าน ต้องเรียนรู้กันแล้วล่ะ ในขณะที่โลกขณะนี้กำลังมีปัญหานะฮะ พอประสบภาวะวิกฤต ของโลก มีวิกฤตหลายด้าน วิกฤตที่เราเจอโดยปกติแล้วก็เป็นวิกฤตทางด้านเทคโนโลยีอันนี้มาเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว นะ แค่เทคโนโลยีเราก็ปรับตัวไม่ทันแล้วเพราะเทคโนโลยีมันเร็วมาก ระดับ ความเร็วชิปเซ็ตก็ไปถึง นาโน เจ็ดนาโนเข้าไปแล้วนะ หรือจะไปสี่นาโนก็แล้วแต่ <laughs> ก็เรียกว่าไอ้ความเร็วสูงสุด อันเนี้ยมันทำให้มนุษย์ ด้อยค่าลง มนุษย์ด้อยค่าลงนะ มันเป็นเวลาของมันช่วงเวลามันนะ เมื่อมนุษย์ด้อยค่าลง ทำอย่างไรอ่ะ ถ้าเราไม่ทำอะไรไม่มีสิ่งใหม่มาทดแทน ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ยุคสมัยใหม่มาเนี่ยมันก็ มันก็เป็นวิบากกรรมของ ประชาชนที่ต้องอยู่ทนอยู่ในระบบระบอบที่ ประชาชนไม่มีศักดิ์ไม่มีสีไร้ค่านะ ก็จะต้องมี ระบบระบอบใหม่มาตอบสนองแล้วก็มียุคสมัยที่ถูกกำหนด มันจึงจะจะเป็นทางออกทางใหม่ ของ ประชาชนนะ ที่นี่ได้เห็นแล้วนะได้เห็นแล้ว แล้วจึงได้ทำรถแบบสอง เตรียมไว้ให้นั่นเองนะจึงได้ทำรถแบบสองเตรียมไว้ให้ประชาชนชาวไทย นะครับ ทีนี้ประชาชนชาวไทยก็เพียงแค่เรียนรู้นั่นเองนะ ทำอย่างไรจะเรียนรู้กันทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะให้รางวัลการเรียนรู้หมายความว่า ในหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านใด ลองดูซิว่า มีครอบครัวใด นะ ที่เกิดปัญญาเป็นโสดาบันนะ เหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะที่เป็นโสดาบัน นะองค์แรกนั่นเอง แล้วปัญจวัคคีย์ทั้งสี่ก็ตามมา ตรงนี้เราจะนำมาใช้เหมือนกัน ซึ่งงานผมจะประกาศเปิดตัววันที่สิบสามกรกฎาคม ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมสองอาทิตย์ ขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบสามแล้ว นะ มีเวลาอยู่แค่ไม่กี่วันก็ยี่สิบแปดแล้ว เปิดตัวก็ช้า นะเปิดตัวไม่ทันเพราะว่า เป็นคนแรงงานผมเป็นคนแรงงานนะไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีอะไรเป็นแค่คนแรงงานทำคลิปมา แต่ผมมี สี่คุณสมบัติ ที่มาประกาศตัวประกาศตนให้เป็นทางเลือกนะเป็นทางเลือก คือถ้าไม่มีสี่คุณสมบัตินี้ผมก็ไม่มาประกาศตัวประกาศตนก็เหมือนคนแรงงานทั่วไปทำมาหากินเป็น ทาสในยุค เป็นทาสในระบบ ในระบอบไอ้ การค้าแบบทุนนิยมที่เราเป็นอยู่ ซึ่งรัฐบาลทุกรัฐบาลก็เป็นทาสเหมือนกันเป็นทาสทุนนิยม ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลก็เสร็จในทุนหมดนั่นก็เรียกว่าเป็นทาสตั้งแต่รัฐบาลลงมาถึงประชาชน เพราะฉะนั้นประชาชนจะไปป่วยการเสียเวลาไปเลือก ตั้งทำไมเพราะเลือกไปมันก็คือเลือกโจรในสูตร <laughs> นะ หมดเวลาที่จะใช้ตัวแทนแล้วมันเป็นเวลาที่จะต้อง พบประเทศไทยตัวจริงแล้วก็พบคนไทยตัวจริงนะแล้วก็เป็นเวลาที่เราต้องฆ่าตัวเราเองให้ตาย การฆ่าตัวของเราเนี่ย ฆ่าคนไทยตัวปลอมนะถามว่าท่านเป็นคนไทยตัวปลอมป่ะ ถ้าท่านอายุไม่เกินเก้าสิบเป็นคนไทยตัวปลอมแน่ทุกคน รวมทั้งผมก็เป็นคนไทยตัวปลอมเหมือนกันก็ต้องฆ่าคนไทยตัวปลอมเราไม่ใช่คนไทยตัวจริงนะฮะถึงแม้จะมีบัตรประชาชนเนี่ย บัตรประชาชนมันบอกแต่ตำแหน่งที่อยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ในประเทศที่มีรูปร่างขวานทองแต่ตัวประเทศก็เป็นประเทศไทยตัวปลอมอีกเหมือนกัน มันเป็นของปลอมหมดมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นเวลาเก้าสิบปีโดยไม่รู้ตัวนะโดยไม่รู้ตัว นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่มองกันไม่ออกมองกันไม่เป็นแยกกันไม่ได้ จึงติดกับดักของตัวเองของตัวเองนะฮะ เพราะตัวเองไม่รู้หลักวิชาที่ถูกอะ ก็เลยทำให้ตัวเองติดกับดักตัวเองอะเหมือนกับเราจะไป ทางนี้แต่เรา เข้าใจว่ามัน คือเรา ไปแบบที่เราเข้าใจว่าเราไปแบบนี้แต่เราไม่เคารพหลัก นะอ่าสมมติผมให้เปรียบเทียบให้ง่ายให้เห็นภาพ หลักของมันคือเฮ้ยคุณต้องไปตามเส้นทางนี้นะทางลาดยางเนี่ยถึงแม้มันจะไปข้างหน้าแล้วไปอ้อมสัก เก้าสิบกิโลเงี้ย นะ แล้วก็กลับมาใกล้ๆอยู่ซ้ายมือคุณคุณมองเห็นนะเอ้ยนี่มัน เสียเวลาไปทำไมตั้งเก้าสิบกิโลมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เนี่ยอยู่ใกล้แค่เก้ากิโลระหว่างเก้าสิบกิโลกับเก้ากิโลอีกสิบเสียเวลาสิบเท่าท่านไม่ไป แต่ท่านจะไปตรงเก้ากิโล มองเห็นละดังนั้นท่าน ลง ไม่ไปทางราบเรียบไปทางเฉพาะพิเศษ อ่าก็พาคนทั้งประเทศไป แต่ไปแล้วไปติดหล่มฮะอยู่กลางป่า มันเป็นทางไปเหมือนกันดูไปได้รถเป็นรถบัสพาไปได้ไปเหมือนกัน แต่ไปแล้วติดหล่มกลางป่าถนนก็ลูกรัง ไปประมาณว่าอ้าวลูกรังหมด ต้องสร้างถนนใหม่ <laughs> นั่น แต่อีก สมมติมีคันหนึ่งออกพร้อมกันสตาร์ทพร้อมกันฮะคันรอเจ็ดนะอีกคันหนึ่งคณะราษฎรมีรถบัสสองคันคันหนึ่งรอเจ็ดถ้าเป็นรอเจ็ดนะ เอาวิ่งไปเก้าสิบกิโลอ่ะ ป่านนี้เราคือประเทศไทย ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างที่ทุกวันนี้เราเป็นประเทศไทยที่เป็นประเทศไทยที่แท้จริงที่เป็นชาติมหาอำนาจได้ เมื่อเมื่อเมื่อตั้งประเทศถูกหลักถูกเกณฑ์แล้ว มันมีแต่ของดีเกิดขึ้นอ่ะ คนจะมีมารยาทคนจะไม่คือมันดีมาเองอ่ะ มันจะไม่เลอะเทอะเละเทะเพราะไม่มีช่องว่าง มีช่องว่างนะเพราะประเทศไทยมันออกแบบกฎหมายนี่เขียนไว้ให้ตีความ <laughs> มันก็ตีความกันสนุกเลยครับนะเข้าใจนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นประเทศที่ถูกหลักถูกเกณฑ์เนี่ย คุณไม่ต้องไปเขียนกฎหมายดักอะไรหรอกโดยจิตสำนึกจิตสำนึกมันจะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกเขาจะทำแต่สิ่งที่ดีงาม แล้วถ้าทำผิดพลาดเขาจะโค้งคารวะแล้วลาออกคุณไม่ต้องมาไล่เลยนั่น มันเป็นเช่นนั้นจริงๆท่านก็เห็นตัวอย่างหลายประเทศก็เป็นเช่นนั้น นะ เขาไม่ต้องให้คนไปไล่อย่างประเทศไทยแต่ประเทศไทยนี่ กฎหมายไม่ได้เขียนไว้เนี่ย นี่เราเล่นแบบนี้เราเล่นแบบศรีธนญชัยกฎหมายไม่ได้เขียน แล้วถ้ากฎหมายเขียน เขียนแบบซิกแซกเขียนได้แล้วถ้าตากฎหมายให้มันกว้างไว้เดี๋ยวตีความเพื่อเข้าข้าง นี่คือวิธีกลโกงอันแยบยลของคนไทย ที่ นะคงเข้าใจถูกอธิบายแล้วไม่งั้นคดีบอสอยู่วิทยาก็ไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่แล้วคดีล่าสุดแตงโมก็ไม่เป็นอย่างที่มันเป็นอยู่ขณะนี้ นี่คือสิ่งที่ผิด นี่คือประเทศไทยตัวปลอม เริ่มเข้าใจประเทศไทยตัวปลอมอย่าง เข้าไปเรื่อยๆท่านจะเห็นว่าโอ้โหนี่มัน ต้องรีบทิ้งด่วนเลย <laughs> ของเน่าเสียของเหม็นของผิดของไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเลยประเทศตัวปลอม เหมือนกับท่าน ชอบโจรอ่ะ โดยคิดว่าโจรเป็น เป็นพ่อที่ดีอ่ะเออแต่ทั้งนี้มันมาจัดการพ่อเรารุ่นที่เจ็ด เรากลับไปรักไอ้โจรเนี้ย เออเป็นซะอย่างนั้นนั่น คือเรื่องราวที่คนไทยเป็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้นั่นแหละครับ ผมจึง บอกว่าหมู่บ้านใดดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย จะได้รางวัลหนึ่งล้านบาท คนนั้นจะได้หนึ่งล้านบาทนะของครอบครัวนั้นนะครับ แล้วที่ตามมาอีก สี่ท่านก็จะได้ท่านละหนึ่งล้าน นะ อ่าผมจะจัดให้อย่างนี้ดีกว่า ได้หนึ่งล้านนะต่อมาได้แปดแสน ต่อมาได้ หกแสนสี่แสนสองแสนตามลำดับ นะปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ส่วนประชาชนครอบครัวอื่นมาไม่ทัน ก็ได้ไปหนึ่ง แสน นะหนึ่งแสนไปสักห้าครอบครัว นะ เอาละ นี่คือเงินจูงใจ นะยังไม่ต้องถามว่าเงินมาจากไหนเงินผมของผมที่นี่มีมาสี่แหล่งแหล่งที่หนึ่งมาจากผมขายสินค้าผมเองซึ่งสินค้าผมคือธงชาติไทยมหาอำนาจ ฟังดีๆนะฮะ ธงชาติไทยมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่ธงชาติไทยที่เป็นประเทศไทยตัวปลอมอยู่ขณะนี้ไม่ใช่นะครับอ่า เพราะนั้นท่านใดอยาก ได้อยากเห็นอยากให้เกิดอยากให้มีแล้วอยากไปเป็นอยากไปอยู่อยากไปใช้ด้วย ใช้ประเทศไทยมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ก็ซื้อธงชาติของผมไป นะซึ่งจะมีในหลายสินค้าท่านก็ซื้อไปติดแสดงตัวแสดงตน เมื่อแสดงตัวแสดงตนแล้วนั่น คนที่มองเห็นก็จะรู้ว่าอ๋อท่านนี่เป็นคนไทยตัวจริง แล้วสมองของท่านปัญญาท่านเกิดเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้ว ไม่ใช่ประชาชนนกแก้วนกกระทองอย่างประเทศไทยที่เป็นอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยแตกแยกกันอยู่แบ่งข้างแบ่งฝ่ายถล่มกันด่ากันซัดกัน นะ อย่างนี้ไม่ใช่คนไทยตัวจริงหรอกครับเป็นคนไทยตัวปลอมแล้วก็หลงทางกันหมด ไม่ว่าท่านอยู่ฝ่ายไหนแก้ปัญหาประเทศไม่ได้พาประเทศวนอยู่เหมือนเดิม ไม่มีทางออก ทางออกอยู่ที่นี่ฮะอยู่ที่คนตัวเล็กๆคนแรงงานนี่แหละครับที่มาทำคลิปพูดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย นะ จะเปิด